สวัสดีจ้าพี่พี่ สวัสดีในเช้าวันอังคาร บ่เช้าละจ้าสายละจ้าพี่พี่มื้อนี้หลังบ้าน กับพ่อใหญ่มา หน้าหลังบ้านอีกแล้วจ้า เมื่อคืนฝนตกพี่พี่โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย วันนี้ครึ้มนะคะ หลังบ้านได้ต้นกล้วยมากค่ะมื้อนี้ ลุยงานกันเลย เดี๋ยวบ่แล้วเนาะจ้า โปรเจกต์ทำป่าดงดิบกล้วย ได้คนงานมาคนหนึ่งพี่พี่
สวัสดีครับ
คนงานหลังบ้านทำงานคุ้มค่าจ้างบุล่ะ แสดงว่าฝนบ่แห้งบ่พ่อใหญ่ฟังเสียงขุดคืออุบๆอยู่
ไม่มันเป็นพวกดินดาน
มีมีเทคนิคไหมปลูกกล้วยหรือแล้วแต่อยากปลูกนึกอยากจะปลูกตรงไหนก็ปลูก
ก็ระหว่างสับกลางกันตัวนั้นไง
แล้วความห่างกะเอาประมาณเท่าไหร่
กะเอาเลย
เดี๋ยวแต่ใจฉัน
มันแล้วแต่รุ่นแรกตัวนี้มันรุ่นสองแล้ว
อันนี้ได้แถวอันนี้คือแถวที่สามแล้วนะคะพี่ๆเนี่ยละพ่อ
โอ้ดินทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ขุดออกที่ละพ่อใหญ่ให้เป็นดานเอาที่เป็นดานน่ะออกให้หมด
เอาขี้กล้วยมาใส่ก็ชอบเป็นดอก
กล้วยที่สิลง
ขี้ควายเยอะ
งัดออกรถตอนนั้น ตอนดินดินเหนียวนะดินเหนียวเป็นก้อนเลยนะคะ
โอ้ มันเป็นก้อนเนี่ย งัดออกไปไหนล่ะ
งัดออกจากตรงนั้นเลยค่ะ
ฟังอย่างเดียวเว้ย
เอาก็ทำ
กระจ่างกระจาย
ธรรมดาแล้วเนาะคน
โอ้ยดูหญ้า
คนงานก็ต้องเชื่อฟังคนจ้างตัว
โอ้ย
ตรงนี้ ตรงนี้ได้แถวแถวที่พ่อใหญ่ปลูกอยู่นี่บ่ซื้อเลยพ่อใหญ่เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวแถวเจ้าของกล้วยเจ้าของ
ช่างมันช่างมัน
อะไรหลังบ้านก็จะใส่ตรงนี้อีกนะคะตรงนี้อีกรอบอีกแถวหนึ่ง ก็ ก็จะได้สามแถวที่นี่ต้นไม้เขาสามารถใส่ตรงกลางได้เลยค่ะ คือเราจะมีตรงนี้ก็ได้สามละ ตรงนี้ก็ยังไม่สุดนะพี่ๆจะใส่รอบนอกอีกหนึ่ง นี่จ้ารอบนอกนี่คือมันเหลือดินที่แบบไม่มีประโยชน์ยังพี่ๆพุ่นมากว้างเลย ใส่กล้วยอีกแถวหนึ่งนะคะเพราะว่าสปริงเกอร์มันก็ตกพอดี อ่ะ ตีนน้ำของสปริงเกอร์ก็จะตกแถวกล้วยที่หลังบ้านปลูกพอดีจ้ะก็ได้ประโยชน์ตื้มกัน แล้วก็ ฟังทั้งนั้นก็ยังยังบ่ครบจ้ะพี่ๆกล้วยนี่สามารถเอามาได้อีกเยอะมากเลย ก็คือแล้วแต่จังหวะและโอกาสที่พ่อใหญ่สะดวกแล้วก็ ทยอยเอามาเรื่อยๆค่ะ วันละนิดละหน่อยก็ยังดี พนักงานเลี้ยงวัว คุณพ่อหลังบ้านนะจ๊ะ วัวกำลังกินมะเดื่อสุก ฟังเสียงดังปิ้งบัดหนึ่ง
โอ้ยโอ้ โอ้โห หาพ่อเลยทุกคน ทางนี้คือเป็นยังไง
ได้กินแน่นอนใช่ไหม
ไม่ยากที่สุดเลย
ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอน พ่อใหญ่กล่าวไว้ ฝนตกอากาศแห้งอบจ้ะพี่พี่อ้าวอบอ้าวมาก
ไงเสาไฟมันตั้งตรงนี้พอดี
ก็ปลูกข้างๆเสาไฟนั่นแหละเป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยวก็เลื่อนเสาไฟไปนั่นเลย
ปลูกไว้ก่อน สื่อลงโค้งเลยนะคะ ความตรงของแถวพ่อใหญ่สื่อลงโค้งเลย วัดด้วยสายตา เอียงซ้ายบ้างเอียงขวาบ้างเล็กน้อย พ่อใหญ่ไม่กลบดีๆหน่อย
ทำดีไม่ออกลูกป่ะ
ปัดเถอะ
ทำมั่วซั่วมันออกลูกอยู่
ไปเอามาจากไซนอ
ทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีนี่เอามาจากไซ
เกษตรทฤษฎีใหม่
แถวต่อไปก็ค่อยว่ากัน ในโอกาสที่
ไปสหรัฐกลับมาก่อน
ฮะ
ไปเที่ยวสหรัฐกลับมาแล้วปลูกต่อ
ไปสหรัฐ ไปไมอามี่เหรอ
นี่
<laughs>
ไปไหมมีแพ็กแจ็คนะครับ พูดเล่นหรอกครับ โอ้ยเหนื่อยจังอ่ะ
ได้มูลขี้ขี้วัวมาด้วยพี่ๆเอาไว้ เอาไว้ห้องก้นหลุมมีบ้างนะคะ อู้แบบดำดีมากเลย ของแท้ขี้ควายใช่ไหมพ่อใหญ่ตัวนี้ ขี้ควายจะไม่ใช่ขี้วัวขี้วัวจะออกเหลืองๆหน่อยขี้ควายจะออกดำๆ เอาไปใส่หลุม ก้นหลุมร่องก้นหลุมไว้อย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้ะต้นไม้ที่หลังบ้านล้อมไว้พร้อมปลูกเมื่อไหร่เราก็เอามา ตอนนี้จะรองไว้ก่อนแล้วก็ใส่กล้วยที่ปลูกใหม่นิดนึงพี่ๆหมดหรือยังพ่อใหญ่ของของหลังบ้าน
หมดตั้งนานแล้ว
โอ้โห
ที่ให้มาเนี่ยมีแต่ของหน้าบ้านทั้งนั้นเลย
โอ้โห จักแมนบ่แมนได้อเจอพี่ๆพ่อใหญ่ก็บอกไป ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ
บ่บ่ ที่ใส่ไว้ก็น้องไก่ พากันทำงานเก่งคักจ้ะแต่ก็ เป็นแนวโน้มว่ามันก็ดีเนาะจ้ะเป็นการกระจายไปอยู่ทุกที่เลย <laughs> ไม่ได้อยู่จุดเดียว สะทั่วสวนเลยเพิ่นพาลูกเพิ่นมาเคลียร์มูลขี้มั่วขี้ควายที่เฮาใส่ไว้ ก็คงจะงามอยู่ดอกจ้ะพี่ๆอย่างน้อยก็ได้ใส่ ซุ่มเหลืองๆแง่แม่นี่ ซุ่มบ่เคยได้กินจักเทื่อนี่เดี๋ยวหลังบัน ต่อไปก็เฟื่องอาจจะพี่ๆฟางเอามาคลุมไว้ สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวกินมูลขี้วัวขี้ควายรอบนี้ก็อาจจะดีขึ้นมาบ้างอันนี้อายุเท่ากันนะคะพี่ๆต้นกล้วยพวกนี้ก็คืออายุเท่ากันกับที่มัน ที่มันงามๆฝั่งนั้นนะคะปลูกพร้อมกันพ่อใหญ่พ่อใหญ่เบิ้ง พ่อใหญ่หวานจะมี <laughs>
เมื่อป้าเมื่อป้า
กระเป๋าหลังบ้านอยู่ไหนพ่อใหญ่ จ้ะพี่ๆจ้ะนี่ เดี๋ยวนี้จะมา ประตูตัวแสบ พ่อใหญ่ปิดประตูไว้ก่อนพ่อตาไม่อยู่ จะได้แบบว่า มัดเชือกไว้นะคะ เผื่อมีวัวมีควายมันมานะมันจะได้ไม่เข้าไป พ่อตากลับบ้านไปกินข้าวแล้วจะ จะมาใหม่หลังบ้านก็จะมาใหม่กับพ่อใหญ่อีกเที่ยวหนึ่งคือเรียบร้อยงานวันนี้นะคะ รอบบ่ายเข้าตัวอำเภอ ทำธุระส่วนตัวสักหน่อยค่ะ